สวัสดีครับ ดีพี่น้องชาวยูทูบครับ วันนี้นี่ครับ ขายเท่าไหร่พี่คันนี้
สองสามครับผม
สองอ่ะ
โอ้มือเปื้อนหมดเลย
นี่ครับ สองแสนสามครับ
ไม่รวมป้ายนะครับ
ไม่รวมป้ายนะครับนี่ครับ ดูเครื่องครับ เครื่องครับวิโก้ครับ
สามพัน
เครื่องสามพันครับ ดูครับไม่มีเยิ้ม
เกียร์ออโต้
นะ
สามพันเกียร์ออโต้
ไม่มีเยิ้มครับดูครับ ภายในครับ เนี่ย ไม่มีเยิ้มนะครับ ดูครับ ขับทางไกลสุดนะ เท่าเท่าที่ขับเองเนาะ ชุมพรครับ นี่ครับ ชุมพร นี่ครับ สองแสนสามนะครับ วิ่งมาสามแสนเท่าไหร่นะ
น่าจะประมาณเกือบสี่แสนแล้วมั้ง
เออ นะครับ วีโก้ นะครับ ดูครับ สี สีจะมีปัญหาแค่เฉพาะตรงนี้ครับ นะครับ สี จะมีปัญหา โครงหน้านะครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพ ยางเหลือๆ ยางใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับ ยาง นี่ครับ เครื่องสามพัน กุญแจอยู่นี่ไหม นี่ครับ อ่า เดี๋ยว เอา เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยว ให้สตาร์ทเครื่องให้ดูเลย นะครับผม
อันนี้คือหม้ออะไร
ฮะ
มันคือหม้ออะไร หม้อต้มอะไรอ๋อผมรู้แล้ว
นี่ครับ นี่ครับ ดูฟังเสียงเลยครับ สองแสนสาม นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ครับ ฟังเสียงครับ ก็ ท่านไหนก็สนใจก็โทรมา ได้เลยครับ เบอร์ผมก็ได้ครับ ศูนย์แปดเก้า หนึ่งสองเก้า ห้าศูนย์สี่หก นะครับ นะครับ เดี๋ยวพามาดูรถนะครับ รถจอดอยู่ตรงแถวมูลนิธิสว่างจรรยาธรรมครับ ตรงหน้าฮักบุรีรัมย์เนาะ เดี๋ยวฟังเสียงครับ ไม่มีเยิ้มครับ ไม่มีเยิ้ม รถใช้งานปกติ นะครับ แบต แบตเพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ครับ แบตใช้ได้อีกนาน
นี่มีวันที่บอกอยู่
นี่ครับอ่า
วันที่เปลี่ยนอยู่
ครับ รถ ใช้งานครับมีก็พวกนี้เป็นธรรมดาครับรถ ใช้งานมานะครับ เครื่องดีครับ ช่วงล่างเช็คตลอดนะครับเพราะรถใช้งาน ไปไกลสุดก็ชุมพรครับเนี่ยครับ บรรทุกของเต็มหลังรถนะครับไปชุมพร นะครับแล้วก็ ขึ้นเขามาแล้วครับ ขึ้น ขึ้นผาเปิดใจครับเนี่ยครับเนี่ยบรรทุกของเต็มลำครับขึ้นผาเปิดใจนะครับ ดูครับนี่ครับสภาพข้างหลัง เนาะ นี่ครับ สีมีปัญหาเฉพาะแค่ฝากระโปรงหน้าครับ อยู่ข้างในครับ นะครับชุดสีก็มีปัญหาแค่ตรงนั้นครับ อันอื่นโดยรวมก็นะครับ ข้างในก็มาดูได้ครับอยู่เนี่ยครับดูหน้าฮักบุรีรัมย์เนาะ นะครับ อ่าอันนี้อันนี้ผมไม่ได้บอกใครเลยนะนะครับเรา เราไม่ถอดนะครับผมเรามีของแถมให้ นี่ครับ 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 ถ้าท่านไหนชอบก็เนี่ยครับอยู่นี่นะครับ ของแท้ครับนี่ครับ ไม่มีปัญหาครับ
วนไปวนมาน้ำมันหมด
ผมบอกเลย นะครับรถเรา นะครับภายในครับ เบาะหนัง นะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะดูดฝุ่นนะครับ นี่ครับ แอร์เย็นเพียงเพราะครับ เบาะมีปัญหาเฉพาะตรง ตรงนั้นขาดนิดนึงนะครับนี่ครับ ภายในนะครับดูหลังโครงหลังคา
โอ้ปรับบอก
นะครับเดิมหมดครับผมบอกเลยนะ นี่ครับ เพิ่งครับนี่ครับ นี่ครับ ภายใน
โอ้โถ
นี่ครับขยะยังไม่ได้เก็บนะครับ ไม่ได้ล้าง นี่ครับ นะครับสนใจก็โทรได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ หกครับ โบ้นะครับมาเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ ผมมาหาพาดูตำหนิเลยครับ นี่ครับ เป็น Hilux นะครับตัว G นะครับ Vigo ตัว G ดูได้เลยครับแม็กยาง ยางใช้ได้อีกนานครับ โตโยต้าครับ บอกเลย นี่ครับ สองแสนสาม ถ้าแบบ เดินมาแล้วก็แบบเฮ้ยพี่ทะเบียนด้วยล่ะโอ้น่าจะพุ่งอีกครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ ทะเบียนก็ เดี๋ยวเรา โอนที่ตอนแรกว่าจะไปเปลี่ยนทะเบียนมานะครับทีนี้ก็เลยมันจะเป็นการทำสองรอบใช่ไหมพี่ ก็เลยเดี๋ยวนะครับสนใจก็นี่ครับ ทำทีเดียวนะครับก็
โอนจดใหม่แป๊บเดียว
โอนจดใหม่เลยครับนี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ หกครับ ก็นะครับ ผมพาดูตำหนิเลยนะ แล้วก็อ่ากันศาสตร์ข้างหลังนะครับนะครับ ไม่มีนะครับ สนใจก็ลองดูครับ ราคานี้ลดได้นิดหน่อย <laughs> มาดูครับ สภาพโดยรวมก็โอเคครับ รถใช้งานปกติ เดินทางไกลบ่อยครับ เข้าศูนย์นะครับ ผมว่าแถวอีสานก็วิ่งไปแทบทุกจังหวัดแล้วครับคันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ลองดูครับ มาดูครับ โทรได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ หก ครับ